ไข่ไซส์ใหญ่แบบนี้ก็ทานวันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ฟอง เราจัดแบบนี้เป็นประจำสัปดาห์หนึ่งซื้อไข่หนึ่งแผงนะคะ ก็ทานวันละ สามถึงสี่ ฟอง แล้วก็ต้มหรือว่าดาวน้ำถ้าจะเป็นทอดในหม้อที่ไร้น้ำมันนะคะ ก็มีอยู่ในคลิปนะ วันนี้จัดไข่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บไข่ไว้ใกล้ๆนะ ใกล้ๆมือมองเห็นทุกวันก็ไม่ลืมทานนะคะ ใครที่อยากจะมีผิวหน้าที่นุ่มๆชุ่มชื้นแบบนี้ต้องให้โปรตีนกับร่างกายในทุกวันนะคะ สาม หก เจ็ด แล้วก็แปดนะ เพื่อความโชคดี แล้วก็เก็บแบบนี้นะคะ บางคนสะดวกแบบเก็บในตู้เย็นก็สามารถเก็บได้นะคะ เอาให้แบบไม่ลืมที่จะทานไข่ ทำไมเน้นแต่ไข่นะคะ เพราะเป็นโปรตีนที่เราหาได้ง่ายและไข่ไข่ก็สามารถที่จะมีเมนูนะคะใหม่ๆได้ทุกวันนะคะ ดูเมนูหน้าเด็กหรือเมนูไข่ของพี่ดาด้าอยู่หน้าช่องเลยนะะอย่างนี้เลยค่ะ วันละ สามสี่ ฟองนะ โดยประมาณนะถ้าคุณมีไม่มีปัญหาสุขภาพก็วันละ สามสี่ ฟองนะคะ จัดไข่กันสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สนับสนุนการทานไข่แบบง่ายๆแค่เสียบปลั๊กด้วยหม้อต้มไข่คาวูค่ะ จะต้มแบบไข่ยางมะตูมหรือว่าต้มแบบไข่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ง่ายนะคะ อยู่หน้าช่องเลย